นิคมสร้างตนเองลำปาวจังหวัดกาฬสินธุ์จัดตั้งตามโครงการพิเศษเพื่อช่วยเหลือราษฎรที่อพยพออกจากเขตน้ำท่วม เนื่องจากการสร้างเขื่อนกักเก็บน้ำลำปาวของกรมชลประทาน โดยให้ดำเนินการในเขตท้องที่อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ อำเภอยางตลาด อำเภอท่าคันโท และอำเภอสหัสขันธ์ รวม สี่สิบ หมู่บ้าน สิบเอ็ด ตำบล กว่า ห้าสิบ ปีมาแล้วที่ชาวกาฬสินธุ์ได้ใช้ชีวิตร่วมกันผ่านแหล่งน้ำสาธารณะแห่งนี้ที่ชื่อว่าเขื่อนลำปาว ร่วมกันอย่างมีความสุขตลอดมาแบบยั่งยืนผ่านกาลเวลา ผ่านช่วงหนึ่งของชีวิตคนจากรุ่นสู่รุ่น และต่อไปนี้คือความสำเร็จจากภารกิจหน้าที่ของนิคมสร้างตนเองลำปาวที่ภูมิใจนำเสนอให้เห็นถึงความสุขของชาวบ้านที่เกิดขึ้นจากการจัดสรรที่ดินทำกินให้แก่ราษฎรที่เดือดร้อนจากการอพยพเพื่อใช้ที่สร้างเขื่อนลำปาว
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางอนุกูล ภูคงสดค่ะ เป็นสมาชิกนิคมลำปาว ตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ค่ะ ตอนนี้เราลงมาสนับสนุนกลุ่มอาชีพบ้านนาสีนวล คือการเฮ็ดปลาส้ม เราก็จะมีการแนะนำตลาดให้ปลาส้มของเราคือปลาส้มถอดเกล็ดถอดก้างนะคะ บ่มี บ่มีก้างค่ะ จะเป็นการเฮ็ดปลานี่จะหาจากพื้นที่สามีไปหาปลามาแล้วก็ให้ภรรยาเป็นคนเฮ็ดปลาส้ม ตลาดตอนนี้คือจะมีตลาดตอนเย็นที่รองรับ แต่ก็จะแนะนำหาตลาดให้ออกกว้างๆกว่านี้ค่ะ บ้านนาสีนวลนี่เป็นบ้านที่ติดเขื่อนเนาะค่ะ แล้วก็ปลานี่ได้มาจากปลาเขื่อนลำปาว ซึ่งชาวบ้านเป็นคนลงพื้นที่หาปลาเอง ปลานี่จะบ่ได้ไปรับมาจากทางอื่นเนาะค่ะ ยิ่งถืกวันเสาร์อาทิตย์เนาะค่ะ ในกลุ่มของเราจะแนะนำให้เด็กน้อย มีเด็กมีลูกมาซอยเฮ็ดค่ะ มาซอยเฮ็ด ซึ่งมาเบิ่งนั่งเบิ่งแม่แล้วจักหน่อยก็ถอดก้างซอยแม่ค่ะ ช่วงอันที่ถอดก้างนี่จะให้เป็นลูกซอยเฮ็ด แล้วก็ห่อส้ม แม่เป็นผู้คั้นลูกก็สิซอยกันเฮ็ด อันนี้เป็นการฝึกระหว่างแม่กับลูกซอยกันทำมาหากินเนาะค่ะ
ความสุขที่แท้จริงของชาวบ้านรอบๆนิคมสร้างตนเองลำปาวมีได้มีเพียงเท่านี้นะครับ เพราะนอกจากในน้ำจะมีปลาแล้วบนบกก็ยังมีขุมทรัพย์บนดินที่มาจากน้ำพักน้ำแรงจากความตั้งใจอดทนล้วนแบบนี้แหละครับ ทุกๆรอยยิ้มของคนกาฬสินธุ์ที่ได้สิทธิทำกินจากนิคมสร้างตนเองลำปาวได้ทำอาชีพประมงนำไปสู่การแปรรูปปลาทำปลาส้มขายจนสร้างรายได้ขึ้นอย่างยั่งยืน ทุกหยดเหงื่อแรงงานที่ใช้ปลูกมันสำปะหลังเหล่านี้คงเป็นคำตอบองค์รวมได้ดีที่สุดว่าจวบจนถึงวันนี้นิคมสร้างตนเองลำปาวได้ดำเนินการตามแผนพัฒนายุทธศาสตร์ชาติทั้งสี่ด้าน จนนำไปสู่เป้าหมายเกิดผลลัพธ์ที่จับต้องได้แบบช่วยลดความยากจนให้แก่ประชาชนได้มากน้อยเพียงใด